I love you, but I gotta stay true. When Morris
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ พอดีว่านั่งอยู่บรรยากาศริมสระน้ำแล้วก็มี <laughs> โกโก้อร่อยๆแบบนี้อยู่ข้างๆแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆค่ะ วันนี้ค่ะแนนพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจแนวแฟรนไชส์ค่ะ แต่ต้องบอกว่ามีความพิเศษเพราะว่าใช้เงินลงทุนไม่มาก แล้วก็เขาบอกว่าถึงจุดคุ้มทุนเร็วมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดตัวธุรกิจเองเริ่มต้น launch เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ดิฉันถ่ายทำเดือนพฤศจิกายนประมาณ สอง เดือนอะ เขาโด่งดังขนาดนี้แล้วก็มีสาขาทั่วประเทศมากมายทำได้อย่างไรต้องมาลองสอบถามจากแขกรับเชิญท่านนี้ค่ะ คุณเด่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เด่นนะ สบายๆ
ได้ครับ
คือวันนี้มาหาพี่เด่นถึงคอนโดเลย
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือธุรกิจเริ่มขยายขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผม
up size เขาบอกว่า up size แบบ double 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 เร็วมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าของเราอะนะฮะที่ให้การต้อนรับเราอย่างดี แล้วก็ feedback ดีมากๆเลยครับผม
นะคะ ชื่อแบรนด์นี้ชื่อว่าโกตีกาแฟถุงกระดาษค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเฮ้ยกาแฟถุงกระดาษจริงๆแล้วต้องเรียนตามตรง เห็นเยอะตามท้องตลาดโอ้โหไม่รู้จะเลือกยี่ห้อไหนดีแต่แน่นอน
ครับ ครับ
One Day with ซี อี โอ เลือกแล้วค่ะ พามาเพราะว่าเขามีแนวคิดเรื่องราวของธุรกิจที่มีความน่าสนใจ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขออนุญาตมาเขาเรียกว่าเป็น เป็นปกติของรายการเราจะต้องถามถึงตัว
ครับ
ซี อี โอ ก่อนว่าทำธุรกิจอะไรมาก่อน
ครับ
ก่อนที่จะมาปิ้งเกิดกับไอเดียนี้ค่ะ
ครับ ก็ประวัติผมคร่าวๆแต่ก่อนหน้านี้คือผมทำงานเป็นพนักงานประจำนะฮะบริษัทพลังงานนะครับ ก็ทำอยู่ สิบสี่ ปีฮะทางด้านฝ่ายการตลาดนะครับ ก็จริงๆ คือบริษัทก็ให้ข้อมูลความรู้ผมฝึกวิชาผมเยอะมากๆเลยนะครับ
อือฮึ
ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณบริษัทนี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วก็แต่จริงๆ
อือฮึ
คือผมมีความฝันฮะความฝันของผมคือผมอยากมีรายได้ครับ แล้วก็อยากมีความสุขด้วยนะฮะ
อือฮึ
ไม่ได้หมายความว่าที่เดิมไม่มีความสุขนะฮะที่เดิมก็มีความสุขมากเพียงแต่ว่า
อือฮึ รูทีนนะ
ผมผมใช่ฮะผมมีความรู้สึกว่าผมผมอยากจะส่งมอบความสุขต่อให้ผู้คนด้วย ซึ่งเมื่อวันที่ผมมาเจอธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะรู้สึกว่าเป็นการตอบโจทย์ชีวิตผมเลยว่าผมสามารถช่วยส่งมอบความสุขผ่านไปยังลูกค้าแฟรนไชส์ซี่แล้วก็ผ่านไปยังผู้ดื่มทุกท่านเลย ลูกค้าทั่วไปครับผม
อือฮึ นะคะ ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมคะหลายคนที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ พอรับเงินเดือนวันที่หนึ่งอะไรก็ตามเนี่ยรับเงินเดือนมามันก็ต้องหมดไปจากเรื่องของค่าใช้จ่ายรายวันประจำวัน แล้วก็เริ่มรู้สึกเบื่อกับความเป็นรูทีน อยากจะเอ่ออยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าโจทย์มันมาแบบนี้เราก็ตอบได้สองแบบหนึ่ง หาธุรกิจใหม่ๆเลยของตัวเองเลือกธุรกิจดูจากโมเดลของคนอื่น
ครับ
แล้วมันลองผิดลองถูกลองก้าวกันไปว่ากันไป
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละค่ะเป็นแบบแฟรนไชส์เรียกว่าแฟรนไชส์ซอร์แฟรนไชส์ซอร์คือเห็นก่อนรู้ก่อน
ครับ ครับ
ทำทุกอย่างทุกอย่างที่พูดถึงคือลองผิดลองถูกมาแล้วว่ามันมั่นใจส่งต่อให้เราที่เป็นแฟรนไชส์ซี
ครับ ครับ
เลือกที่จะมาเป็นแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยตอนที่เลือกว่าจะทำธุรกิจนี้เลือกที่จะมาทำเกี่ยวกับแฟรนไชส์ใช้หลักคิดอะไรอะคะ
ครับ คืออันดับแรกเลยก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยผมอยู่ในส่วนของการตลาดมาก่อนนะครับก็ผมมีความรู้อยู่แล้วครับว่าจริงๆแล้วในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแส นะครับต้องเป็นอยู่ในกระแสซึ่ง
อืม ค่ะ
ต้องเรียนเรียนเรียนให้ทราบนิดนึงนะฮะทางคุณแนนว่า เครื่องดื่มเนี่ยนะฮะบนโลกใบนี้น้ำเปล่าเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มเยอะที่สุดในโลกถูกไหมครับ
อืม
รองลงมาเป็นกาแฟนะครับ
เราไปเป็นกาแฟนะคะ
ใช่ครับทั่วโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลาดกาแฟเนี่ยใหญ่มากๆเลย
อือฮะ ค่ะ
นะครับพอใหญ่มากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยผมมองว่ากาแฟนะตอนนี้กาแฟถุงกระดาษเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆด้วยเหตุผลที่ว่าถุงกระดาษสามารถเก็บความเย็นได้นานนะฮะ
อือฮึ
สี่ถึงหก ชั่วโมง
อือฮึ
นะครับทำให้การกินรู้สึกว่ามันมันการดื่มมันคุ้มมากๆเลยนะฮะกินได้ทั้งวันดื่มได้ทั้งวันนะครับในราคาที่ย่อมเยาด้วยถุงหนึ่งก็ประมาณ
อือฮึ อือฮึ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ประมาณนี้
อ่ะเอาง่ายๆว่าคือธุรกิจอะไรล่ะที่จะสามารถสร้าง
ครับผม
รายได้ได้ดีก็คือมองไปถึงเรื่องของน้ำอ่ะน้ำเป็นอะไรที่มันดีล่ะกาแฟกาแฟทำให้คุ้มค่าของผู้บริโภคและมีความน่าสนใจกาแฟถุงกระดาษ
ใช่ครับ ครับ
แต่มากกว่านั้นเห็นบอกว่าด้วยหุ้นส่วนนี้เขาบอกว่ามีสูตรลับ
ครับ อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเรามีสูตรลับครับก็คือว่าต้องต้องเรียนก่อนว่าธุรกิจเนี้ยกาแฟโกติกาแฟถุงกระดาษเนี่ย มีผมนะฮะแล้วก็มีคุณการสองสองท่านนะครับ
ค่ะ
ก่อตั้งโกติกาแฟถุงกระดาษขึ้นมา
อือฮึ
โดยที่ว่าคุณการนะฮะเขามีอากงนะฮะก็คือคุณปู่ของเขานะเป็นคนจีนนะครับแล้วก็
อือฮึ
ขายกาแฟอยู่สมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนขายดีมากๆเลย
ค่ะ อือฮึ
จนลูกค้าเขาจะมาขอซื้อสูตรกับอากงอากงก็ไม่ยอมขายครับบอกบอกว่าจะเก็บเอาไว้ให้เป็นสมบัติให้กับลูกหลานนะครับเมื่อถึงวันนี้แล้วฮะก็เลยขอสูตรของอากงมานะครับ
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ
แล้วเราก็เลยไปคุยกับโรงคั่วของเราครับว่า กาแฟของเราเนี่ยมาแมทกับสูตรของอากงแล้วเนี่ยทำยังไงให้มันได้รสชาติดีที่สุดใช้เวลาปรับสูตรนานมากนะฮะจนสุดท้ายก็ได้สูตรตามที่เราต้องการเป็นรสชาติที่บอกได้เลยนะฮะว่าโกติกาแฟถุงกระดาษของเราเป็นรสชาติที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆแน่นอนครับอร่อยเป็นสูตรเคล็ดลับของเราเลยซึ่งเราจะเปิดเผยแต่เฉพาะลูกค้าแฟรนไชส์เราเท่านั้นครับ
อือฮึ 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 นะคะแล้วต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกาแฟสดเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมคะลองชิมแล้วทั้งโกโก้ทั้งกาแฟเดี๋ยวคืนนี้คงตาตั้งกันน่าดูทีเดียวเชียวนะคะเดี๋ยวขอย้ายที่ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอยากให้เห็นสภาพว่าแบบพอคุณผู้ชมซื้อแฟรนไชส์ที่นี่
ครับ
ถ้าคนสนใจอยากจะซื้อตัวเคาน์เตอร์ไปด้วยเนี่ยเขาก็มีเคาน์เตอร์ทำสีสันสวยงาม แล้วก็ที่นี่ที่มีความรู้สึกว่าเออเขาเขาเจ๋งดีคือเขาใส่ใจรายละเอียดด้วย ทั้งตัวถุงกระดาษก็ตามตัวแฟนเพจก็ตามตัวเว็บไซต์ก็ตาม แม้แต่กระทั่งตัวเคาน์เตอร์ก็ตาม มีความสวยงามแล้วก็คัดเลือกดีไซเนอร์
ครับผมใช่ครับ
มาเป็นคนทำให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ คือเราต้องบอกว่าเราเราใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่วัตถุดิบซัพพลายเออร์ทุกอย่างเลือกมืออาชีพเลือกแบบต้องมือโปรครับ
นะคะ อืม อืม
เพราะว่าลูกค้าแฟรนไชส์แฟรนไชส์ซี่ที่ซื้อซื้อแฟรนไชส์เราไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องได้สิ่งที่ดีครับสิ่งที่คุ้มค่าครับผม
อืม อือฮึ อย่างนี้ก็เราก็เรียกว่าอะไรแฟรนไชส์ซีก็เหนื่อยน้อยลงเพราะว่าเขาก็สร้างแบรนด์พยายามทำให้แบรนด์รู้สึกว่ามีความแข็งแกร่ง
ถูกต้องครับ
คนเห็นแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยกาแฟถุงกระดาษแต่ต้องพูดคำว่ากาแฟโกตีถุงกระดาษ
ใช่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งเราเหมือนกันด้วยนะครับเราไม่มีค่ารายปีไม่มีค่ารายเดือนไม่มีค่าการตลาดเลยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเรามีต้นทุน cost ตรงนี้อยู่แล้วเหมือนกันเพราะว่าเรามีทั้งเว็บไซต์ทั้งแฟนเพจอะไรตรงนี้แต่ตรงนี้เราไม่ได้คิดกับลูกค้าเลยครับเพราะเราอยากให้ลูกค้าขายดีอย่างเดียวเลย
อือฮึ อ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าย้ายที่ดีกว่าค่ะจะมาคุยเรื่องของราคาที่พูดเลยว่าราคาไม่แพงเลยแล้วก็จุดคุ้มทุนเขาบอกว่าคืนทุนเร็วมากเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตดื่มตรงนี้ให้หมดก่อนกี่ถุงคะเนี่ยอ๋อห้าถุงแบ่งทีมงานแล้วกันค่ะเดี๋ยวไม่ไหวนะคะเดี๋ยวไปคุยตรงนู้นต่อนะคะเราเซตที่ไว้เป็นเคาน์เตอร์แบบเหมือนหน้าร้านเลย
ครับ ได้ครับ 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 โอเค งั้นเดี๋ยวเชิญทางโน้นแล้วกันครับ
โอเคค่ะไปกัน ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วละค่ะมาอยู่ใน kiosk นะคะตอนนี้นันก็เป็นเหมือนแม่ค้าคนหนึ่งที่มาซื้อแฟรนไชส์ของโกติกาแฟถุงกระดาษแล้วล่ะค่ะแต่อยากจะทราบเหมือนกันไงในส่วนของราคาถ้าสนใจจริงๆเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองมีรายได้แบบว่าทุกวันทุกวันขายหนึ่งถุงก็ได้กำไรแล้วประมาณคิดว่าประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อถุงแหละ
ครับถูกต้องฮะใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ่ะทำยังไงดีคะเวลาถ้าแบบว่าอยากจะมาซื้อแฟรนไชส์ที่นี่เตรียมเงินเท่าไหร่เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะ
อ๋อได้ครับก็ของเราเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นธุรกิจสุดคุ้มเลยนะฮะที่ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับไม่มีค่ารายปีไม่มีค่ารายเดือนไม่มีส่วนแบ่งการตลาดนะครับ
อือฮึสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับ
อุปกรณ์ที่ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
สี่สิบเจ็ดรายการครับผม
สี่สิบเจ็ดรายการที่เห็นด้านหน้านี่คือแค่บางส่วนเท่านั้น
ครับ บางส่วนใช่ครับเพราะถ้าแน่นเต็มเดี๋ยวจะบังคุณแนนหมดเลย
โอ้โหนี่คือลงรายละเอียดนี่คือเหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้
อ่า ทุกอย่างครับเราเลือกมาคัดสรรหมดเรียบร้อยแล้วครับ
ให้ทั้งหมด เขาบอกว่าคนที่ทำแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยจะต้องไปอะไรนะไปไปค้นหาวัตถุดิบไปค้นหาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดก่อน
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะไปลองผิดลองถูกมาเรียบร้อยแล้วครับใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วแฟรนไชส์ซี่คือไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกครับลองถูกอย่างเดียวแล้วก็รวยไปเลยครับ
ลองผิดลองถูกนานไหมคะ อืม เริ่มต้นเนี่ยเห็นบอกว่า kick off เรื่องของอะไรต่างๆนานาประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่นันอยากทราบว่าช่วงเวลาที่เตรียมตัวเนี่ยค่ะนานไหม
ครับ โอ้เราใช้เวลา set up ต้องต้องเรียนอย่างนี้ฮะเราใช้เวลา set up เป็นปีเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือ
อือฮึ
เราค่อนข้างพิถีพิถันในส่วนของซัพพลายเออร์ในส่วนของวัตถุดิบทุกอย่างนะฮะคือ ลูกค้าของเราแฟรนไชส์ซีของเราจะต้องจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่คุ้มค่านะครับ
อือฮึอย่างที่บอกไว้ตอนที่นั่งคุยริมสระน้ำเนี่ยจำได้บอกว่าเป็นสูตรของเอ่ออากงของคุณการที่เป็นหุ้นส่วนกัน
อากงคุณการใช่ครับ ใช่ครับ
พอสูตรเสร็จปุ๊บก็มาทำให้เม็ดกาแฟเนี่ยเม็ดกาแฟเนี่ยเป็นรสชาติที่
เข้ากับส่วนนี้เลยใช่ครับใช่ครับ
เข้ากับสูตรนี้เลยเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อแฟรนไชส์ของโกติกาแฟถุงกระดาษก็จะได้รับสูตรนั้นด้วย
ถูกต้องครับคือกาแฟที่ดีนะฮะ
อือฮึ
เวลาเวลาทานกาแฟจะต้องรสชาติหอมหวานมันนะครับแล้วเวลากลืนลงไปอะครับจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าขมๆในคอนิดนึงตอนกลืนศัพท์เขาเรียกว่า
อือฮึ อือฮึ
after taste ซึ่งกาแฟโกติกาแฟถุงกระดาษของเราก็มี after taste ด้วยเหมือนกันครับ
นะคะเมนูหลักคือกาแฟแต่จริงๆแล้วด้านบนนั้นเห็นอยู่เนี่ย
ครับ
อันนี้คือทั้งหมดที่แฟรนไชส์ซี่จะได้ไป
ใช่ครับประมาณสิบเมนูครับผม
สิบเมนู
ใช่ครับ
สิบเมนูด้านบนนี้ถ้าสมมติว่าไปไปตามท้องถิ่นต่างๆเพราะตอนนี้มันกระจายทั่วทุกจังหวัดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้านางอยากเพิ่มล่ะนางเป็นแฟรนไชส์ซี่อยากเพิ่มเมนู
ณตอนนี้นะฮะอย่างที่จะบอกบอกว่าเรากำลังพัฒนาสูตรของเราไม่หยุดยั้งเลยนะฮะเราจะมีสูตรใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆซึ่งพัฒนาต่อยอดให้กับกับลูกค้าแฟรนไชส์ซีของเราอยู่แล้วด้วยครับเดี๋ยวเราพัฒนาสูตรให้ครับ
อือฮึ อือฮึ มันก็มีความน่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะทำธุรกิจก็เนี่ยขายน้ำขายอาหาร
ครับ ครับ
เราจะทำให้แบรนด์ของโกติเนี่ยอยู่ในตลาดแบบเป็นเจ้าตลาดอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ได้ครับคือเรื่องมาตรฐานครับมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญฮะในตอนที่เราอบรมเนี่ย เราเราจ้างเชฟมืออาชีพมาอบรมแฟรนไชส์ซีเราทุกคนนะครับ
อือฮึ
แล้วเราเน้นย้ำตลอดเวลาว่าช่วยกันรักษามาตรฐานตรงนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า ผมกับคุณการสองคนร่วมกันก่อตั้งโกติกาแฟถุงกระดาษขึ้นมาก็จริง
อือฮึ
แต่เจ้าของทุกคนถือว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกันกับยี่ห้อโกติกาแฟถุงกระดาษด้วยกันเพราะฉะนั้นแบรนด์ของเราจะเข้มแข็งและไปต่อได้อย่างอย่างแบบสุดๆเลยเนี่ยก็คือทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันในการสร้างมาตรฐานตรงนี้ฮะคือช่วยกันสร้างมาตรฐานคืออย่าปรับสูตรเพราะเราปรับสูตรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วยกันสร้างมาตรฐานแบรนด์โกติของเราแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม มีการอบรมให้ด้วยเห็นว่าเนี่ยวันนี้นายมาถ่ายทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีสิบสี่แฟรนไชส์ซี่สนใจมา
นี่ครับ ใช่ครับเรามีอบรมทุกเสาร์อาทิตย์นะตอนนี้ครับแต่ก่อนเราจะอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งอะครับทุกวันอาทิตย์ตอนนี้เราขยายขึ้นมาเพราะว่าจากแรงแรง
อบรมอีก อือฮึ
feedback ที่ตอบรับมาครับทำให้เราเลยต้องเพิ่มขยายเป็นทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ขึ้นมาด้วยครับผม
อ่าฮะมีการอบรมมาตลอดอบรมแล้วอบรมสูตรอบรมวิธีการขาย
อบรมวิธีการชงวิธีการขายหมดเลยบอกทุกอย่างหมดเลยครับบอกอบรมในส่วนของการเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยครับว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจต้องทำยังไงบ้างเพราะลูกค้าเราโดยส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ฮะมีมีทั้งแบบที่เป็นลูกค้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีมีเป็นแบบว่าลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำมาทำก็มีครับไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็มีเราจะสอนหมดเลยครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อือฮึ นะคะอ่ะเอาเป็นว่าการอบรมทุกอย่างมีครบ สองห หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทบวกการอบรม
ถูกต้องครับ รวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อรวมอยู่เรียบร้อยแล้วด้วย
รวมอยู่เรียบร้อยแล้วครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็มากับตัวกับใจที่มีความรักในการอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
แล้วก็หาทำเลเข้ามาเท่านั้นเองครับ
อ๋อทำเล
ใช่ครับ
ก็คือ
ลูกค้าต้องเป็นคนหาทำเลเข้ามา
ได้ทุกจังหวัด คุณจะทำอาชีพอะไรมาก่อนไม่ไม่เป็นไร
ครับ ได้ทุกจังหวัดเลยฮะเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะรับเป็นลูกค้าแฟรนไชส์ซีของเราเราต้องขอขอเช็คก่อนว่าทำเลที่จะลงเนี่ยมีคนลงหรือยังถ้ายังไม่มีคนลงก็ลงได้ครับ
อ๋อก็ดูให้ว่าไม่ซ้ำกัน
ใช่ครับ
อ่ะฮะเอาง่ายๆว่าคุณสบายๆล่ะคุณมาด้วยใจมาด้วยร่างกายที่มีความเตรียมความพร้อมเขาทำแบรนด์ให้หมดแล้วเขาสร้างแบรนด์ให้แล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
หนึ่งคุณไม่ต้องสร้างแบรนด์เองไม่ต้องไปสร้างแฟนเพจเองไม่ต้องไปประชาสัมพันธ์นั่นนู่นนี่เองเป็นหน้าที่ของฝั่งนี้ทั้งหมดคุณก็แค่
ใช่ครับ เป็นหน้าที่ของเราครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
หาทำเลเอาสิ่งเนี้ยไปตั้งไปเปิดขายสูตรน้ำทุกอย่างมีให้หมดพร้อมอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ก็ไปทำก็ปึ๊บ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 เก็บตังค์ใส่กระเป๋า
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
นี่คือหน้าที่เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะคะอ่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากแบรนด์เลยค่ะอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรเชิญค่ะมีพื้นที่ตรงนี้ให้ค่ะ
ได้ครับก็คืออยากจะเรียนอย่างนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะฮะ โกติกาแฟถุงกระดาษนะฮะตอบโจทย์ท่านได้เลยนะครับณตอนนี้นะฮะถ้าท่านอยากทำเป็นเจ้าของร้านกาแฟนะฮะบอกได้เลยว่าต้องกาแฟถุงกระดาษและต้องเป็นโกติกาแฟถุงกระดาษของเราเท่านั้นนะครับ
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่า ของเราเป็นสูตรลับเฉพาะซึ่งเราจะเปิดเผยแต่เฉพาะลูกค้าที่เป็นแฟรนไชส์ซีเราเท่านั้นบอกได้เลยว่ารสชาติเราอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ได้รับผลตอบรับมาอย่างดีมากนะครับ
อืม อืม
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โกตี๋คอฟฟี่ ดอท คอม เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ดอท คอม สแลช โกตี๋คอฟฟี่ ครับผมนะครับ
อืมเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอตรงนี้หมดทั้งรายละเอียดการติดต่อทั้งหมดเลยค่ะใครที่สนใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเขาก็ปูทางมาให้เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจที่นำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมก็แล้วกันค่ะตอนนี้เองมีกี่สาขาแล้วนะคะ
ได้ครับ ตอนนี้เรามีมากกว่าเจ็ดสิบสาขาแล้วครับ
คุณผู้ชมแค่สองเดือนกว่าเขาบอกเจ็ดสิบกว่าสาขาเขาบอกว่าคืนทุนเร็วมากใช้เวลาคืนทุนกี่เดือนนะคะ
ครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้แล้วครับ
ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเด่นมากที่มาแนะนำธุรกิจดีๆให้กับรายการ
ได้ครับ
One Day with ซี อี โอ นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
นะคะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ก็ไม่แน่นะคะว่าแนนทำรายการไปด้วยอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจไปด้วยใช้เวลาก็ไม่มากก็เราก็ให้เด็กไปยืนเฝ้าร้านใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วเราก็ไปทำทำงานพิธีกรไปทำงานโปรดิวเซอร์ของตัวเองสบายๆก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ ได้ครับ
อาจจะเห็นแนนเป็นหนึ่งในคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ก็ได้นะนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมคะรายการ
ได้ครับ
One Day with ซี อี โอ ค่ะเรานำทุกเรื่องราวธุรกิจใหญ่มหาชน ทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้ว่าโมเดลธุรกิจเป็นอย่างไรคนประสบความสำเร็จเขาผ่านมาได้อย่างไรบ้างหรือแม้แต่แบบนี้ค่ะส่งต่อความสำเร็จให้เลยเราก็ทำเช่นกันนะคะรายการของเราค่ะนำเสนอหลากหลายช่องทางค่ะทั้ง manager online dot co dot th ค่ะรวมถึงเว็บไซต์ i b channel dot com ค่ะแล้วก็แฟนเพจของเรามีเช่นกันนะคะ slash one day with ซี อี โอ ที วี ค่ะวันนี้ลาไปด้วยภาพของ kiosk สวยๆแบบนี้แล้วก็จะมีทิ้งท้ายรายการเนี่ยเขาบอกว่ามีเอ่อเหมือน เกิดจะมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเพราะว่าชอบดื่มกาแฟของโกติถุงกระดาษมากๆเลย
ครับ
ก็คือคุณเจนนี่
อ๋อครับใช่ครับ
เดี๋ยวทิ้งท้ายเขาจะมาพูดความรู้สึกที่มีต่อรสชาติของกาแฟให้เราฟังกันนะคะวันนี้
ได้ครับ
เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I love you, but I got
เจนนี่ค่ะ ตอนนี้เจนนี่กำลังดื่มกาแฟของโกติอยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าอร่อยหอมแล้วก็มันมากเลยค่ะ เรื่องของมันเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเรื่องของความมันนะคะ แต่เป็นเรื่องของรสชาติเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีความมัน ความหอมสดชื่นอยู่ในตัวของกาแฟที่เจนนี่ถือด้วยนะคะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจนนี่เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยทุกปีหน้าหนาวเนี่ยเจนนี่จะขึ้นเหนือนะคะ เพื่อไปหากาแฟดื่ม เพื่อลิ้มรสกับธรรมชาติ แล้วก็อยู่ในอากาศที่ค่อนข้างโรแมนติกคืออากาศหนาวเย็นนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเมืองไทยเนี่ยก็หาอากาศที่มันจะหนาวเย็นยากมาก ต้องเดินทางไปถึงเหนือหรือว่าบนดอยนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะคะว่า กาแฟโกติของเจนนี่นะคะที่เจนนี่ถืออยู่แล้วก็ดื่มเป็นประจำนะคะ ถือว่าเป็นแฟนคลับเลยก็ว่าได้ มันนำความสดชื่น นึกถึงเมื่อเวลาเราอยู่บ้านยาม
Now you think that I will be something on the side, but you got.